นี่ ปาอยู่ช่องนี้ฮัลโหลเจ็ดสิบสองคนฝากกดติดตามช่องนี้ด้วย เฮ้ยอยู่ช่องนี้ มามาเดี๋ยวหันมาทางนี้สิ เฮ้ยอยู่ช่องนี้ นี่โอเค นี่ช่องนี้โอเค เออโอเคอย่างนี้ไม่โอเคได้อยู่ มาอยู่ ฮัลโหล ฮัลโหล universe มา มาช่องนี้ค่ะ ตามมาช่องนี้มาสั่งซื้อของห้องนี้หน่อยก็ดูสิฉันสู้ชีวิตขนาดไหนเนี่ยฉันพยายามจะทำคิดว่าฉันจะต้องทำยังไงเพื่อให้ฉันขายของ <laughs> โอเคเออโง่ตั้งนานเนาะพี่จอยใช่พี่จอยรีบบอกเออนั่นแหละไม่ต้องวิ่งโอเคไม่ได้เล่นอะไรก็คืออย่างนี้ <laughs> อีช่องโน้นน่ะมันคนตามเยอะแต่ตะกร้าบินไม่ได้ ทีฉันก็เลยต้องย้ายมาช่องนี้ ตายแล้วทีนี้เห็นเบื้องหลังหมดเลยอะ เห็นเบื้องหลังหมดเลยว่าฉันทำอะไรอะเห็นหมอนเห็นมุ้งหมดเลย <laughs> นี่ช่องนี้มีตะกร้า ช่องนี้มีตะกร้าไงทุกคนฮัลโหล universe มาช่องนี้โอเค <laughs> ฮัลโหลมาดามมาดามมาช่องนี้ค่ะ มากดตะกร้าในช่องนี้อืม ช่องนู้นเท่าไหร่อ่ะคนน่ะ คนเท่าไหร่ตามมาช่องนี้ <laughs> เธอคือความเป็นแม่ค้าที่มันเหนื่อยนะ มันเป็น <laughs> ซูมกล้องนู้นให้เป็นครึ่งตัวได้เอาเหรอ ซูมยังไงอ่ะ อันนี้ที่เธอเห็นมันบังนี่หมวกกันน็อกมอลลี่นะอืม มา <laughs> ฮัลโหล ทุกคนมาช่องนี้ใช่ทุกคนมาช่องนี้เถอะ ไปอยู่ช่องนู้นทำไมล่ะมันไม่มีคนน่ะช่องนู้นน่ะเธอมาช่องนี้สิ <laughs> แตะที่หน้าจอแล้วขยายเดี๋ยวแป๊บนึงนะแตะที่หน้าจอแล้วขยายเหรอ อย่างนี้เหรอยังไง อย่างนี้เหรอเออเออ เออเออ โอเค โอเค โอเคทีนี้แหละมึงสับสนยิ่งกว่าเดิมอีกตกลงกูอยู่ช่องไหนสรุปตอนนี้ เอฟ ซี งงแล้วนะคะว่ากูอยู่ช่องไหนเนี่ย <laughs> ทุกคน ทุกคนฉันอยู่ช่องนี้ สวัสดีสี่กี่ร้อยคนนะ นี่ฉันอยู่ช่องนี้ <laughs> ช่องนั้นไม่มีตะกร้าค่ะแพรรี่ไพวันช็อปมันไม่มีตะกร้าแต่ช่องนี้มันมีตะกร้าเนี่ย เออมาช่องนี้กันเถอะนี่มากดตะกร้าสั่งสินค้ากันทุกคน เธออยู่ช่องนั้นไม่มีถ้าเธอจะอยู่ช่องถูกเธอต้องเห็นหน้าตรง ถ้าตอนนี้เธอกำลังดูดิฉันในช่องที่ หันข้าง แสดงว่าผิดช่องโอเค you know <laughs> <laughs> สวัสดีแปดสิบคน สวัสดีกี่คนแล้วนะ สวัสดีช่องนั้นกี่คนไม่ช่องจริงต้องช่องนี้ปักตะกร้าได้นี่ สินค้ามา ปลาอินทรีปลาอินทรีแดดเดียวทอดค่ะ เนี่ย สั่งในสั่งใน TikTok ได้แล้วมาช่วยกดสั่งหน่อย มากดตะกร้าเลยค่ะ น้ำพริกก็มีใครเป็นลูกค้าใหม่ได้ส่วนลดเยอะมากเลยนะ น้ำพริกอ่ะ ช่องนั้นห้าร้อยกว่า เออ <laughs> แล้วมันห้าร้อยกว่า แล้วมันไม่มีคนมันไม่มีตะกร้า ดูอะไรกันอ่ะ ไม่ไม่มาช่วยอุดหนุนฉันอ่ะ ดูสิ ไปส่งดอกไม้อยู่ช่องนั้นกันหมด <laughs> ไปส่งดอกไม้อยู่ช่องนั้นกันหมดอ่ะ มันไม่ได้อะไร เออ นี่โอ้ยมีคนสั่งซื้อแล้วขอบคุณค่ะ มีคนสั่งซื้อแล้ว <laughs> จะเป็นบ้าแล้วทุกวันนี้ เออ ไม่ได้บ้า <laughs> จะเป็นบ้าแล้วตอนนี้ ไม่ได้บ้านะคะทุกคน อุดหนุนแล้วขอบคุณค่ะ น้ำพริกตาแดงอันนี้ค่ะ เจ๊เจ๊คุณพี่คุณพี่ น้ำพริกตาแดงนี่ น้ำพริกตาแดงสูตรเข้มข้นนะคะ นี่ ผสมเนื้อปลา อร่อยถ้าไม่อร่อย นี่นี่ปักหมุดแล้ว นี่ปักหมุดนี่ อุ้ยรับชมมากที่สุดขอบคุณค่ะ แสดงว่าคนสนใจน้ำพริกน้ำพริกแน่เลยอ่ะ เป็นน้ำพริกตาแดงสูตรเนื้อปลาย่าง